อันดับหนึ่ง การหายไปของอารยธรรมนัซกา ชาวนัซกาเป็นที่รู้จักของชาวโลกจากผลงานลายเส้นนัซกาขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวทะเลทรายนัซกาประเทศเปรู ซึ่งมีทฤษฎีมากมายที่เกี่ยวกับการเกิดขึ้นของลายเส้นนัซกา แต่สุดท้ายนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่าพวกเขาสร้างเส้นนัซกาขึ้นมาเพื่อสื่อสารกับเทพเจ้า ส่วนการหายไปของอารยธรรมนัซกานั้นได้พิสูจน์แล้วว่าชาวนัซกาต้องย้ายถิ่นฐานเนื่องจากความแห้งแล้งของการตัดไม้ทำลายป่า อันดับสอง ความลับของโมอาย บนเกาะอีสเตอร์ที่ห่างไกลนั้นมีรูปปั้นศีรษะขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่เต็มเกาะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือโมอาย บางศีรษะมีความสูงถึง ยี่สิบ ฟุต ซึ่งนั่นทำให้เกิดข้อสงสัยที่ว่าผู้คนสมัยก่อนจะมีความสามารถในการตั้งศีรษะขนาดใหญ่เป็นร้อยๆได้อย่างไร แต่สุดท้ายความลับเหล่านี้ก็ถูกไขได้โดยเธอเฮเบอร์ดาน นักวิทยาศาสตร์ชาวนอร์เวย์ ซึ่งเขาเปิดเผยว่าพวกมันมีลำตัวอยู่ใต้ดินและสามารถติดตั้งได้ด้วยเครื่องมือคนในสมัยก่อน อันดับสาม สุสานวาฬในชิลี สุสานวาฬขนาดมหึมาถูกค้นพบอยู่กลางทะเลทรายอาตากามา ประเทศชิลี ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการตายหมู่ของวาฬเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกลางทะเลทราย จนกระทั่งมีการค้นพบว่าแท้จริงแล้วเมื่อ สองหมื่น ปีก่อนว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นทะเลและยังพบว่าเป็นแหล่งกระจายพันธุ์ของสาหร่ายพิษ จึงทำให้พวกวาฬตายเป็นจำนวนมาก อันดับสี่ ลายมือลึกลับในโอดิสซี โอดิสซีเป็นบทประพันธ์กรีกโบราณของเฮอร์โม หนึ่งในสำเนาของโอดิสซีนั้นมีอายุประมาณ ห้าร้อย ปี ซึ่งมีลายมือลึกลับจดโน้ตเป็นภาษาที่ไม่มีใครรู้จักจนกระทั่งภายหลัง นักโบราณคดีได้ใช้เทคโนโลยีปัจจุบันวิเคราะห์และพบว่าลักษณะการเขียนโน้ตที่มีรูปร่างเฉพาะนี้ถูกคิดค้นโดยเชอร์คูลงเตอเตวาโน นักผจญภัยชาวฝรั่งเศสในยุคนั้น อันดับห้า หลุมดำในฟลอริดา นักโบราณคดีได้พบหลุมแห่งหนึ่งในแม่น้ำออสซิลาทางตอนใต้ของฟลอริดามานานหลายปีแล้ว แต่ด้วยความดำสนิทของแม่น้ำในบริเวณนั้น จึงไม่มีใครคิดที่จะดำลงไปดูว่ามันคืออะไรกันแน่ จนกระทั่งเจสซี่ เจสซี่ ฮาริแกน ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐฟลอริดา ได้ตัดสินใจที่จะค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง โดยเธอได้พบงาและโครงกระดูกของมาสโตดอน สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่เป็นบรรพบุรุษของช้างที่เป็นบรรพบุรุษของช้าง รวมถึงเครื่องมือโบราณของมนุษย์ ซึ่งพิสูจน์ ซึ่งพิสูจน์ว่ามีมนุษย์อาศัยอยู่ในพื้นที่ฟลอริดามานานตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ปีก่อน อันดับหก กลไกคอมพิวเตอร์ชิ้นแรกของกรีก กลไกแอนติคิเทราได้รับการขนานนามว่าเป็นกลไกคอมพิวเตอร์ชิ้นแรกของโลก ถูกพบอยู่ในเรืออับปางในสมัย แปดสิบ ถึง ห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล และเมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบจุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน ซึ่งเป็นชิ้นส่วนของอุปกรณ์นำทางของชาวกรีกที่ถูกชาวโรมันขนมาบนเรือ ก่อนที่เรือดังกล่าวจะอับปางลงไปอยู่ในก้นทะเล อันดับเจ็ด กองทัพที่หายไปของพระเจ้าเคมไบซิสที่สอง ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าเคมไบซิสที่สองแห่งเปอร์เซียได้เคลื่อนกองทัพไปต่อสู้กับชาวเอธิโอเปีย แต่เรื่องราวลึกลับก็เกิดขึ้น เมื่อทหารกว่า ห้าหมื่น คนที่กำลังเดินทางไปนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานมาถึงปัจจุบัน แต่เมื่อไม่นานมีนักวิทยาศาสตร์สองคน เองเจโล และอัลเฟรโด ซึ่งพวกเขาเสนอว่ากองทัพนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่ล้มตายจากพายุทะเลทรายที่รุนแรงต่างหาก อันดับแปด หัวบอสแฮม กลายเป็นเรื่องราวที่ถกเถียงกันมานานกว่าสองศตวรรษสำหรับหัวบอสแฮมนี้ แต่เมื่อไม่นานนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เลเซอร์สแกน จึงทำให้รู้ว่าเป็นหัวของรูปปั้นจักรพรรดิทราจันแห่งอาณาจักรโรมัน อีกทั้งมีน้ำหนักมากถึง สามร้อยห้าสิบ ปอนด์เลยทีเดียว อันดับเก้า ปริศนาหินเดินได้ เดดวัลเลย์ ถือว่าเป็นเรื่องราวลึกลับระดับตำนานเลยก็ว่าได้ สำหรับก้อนหินที่สามารถเคลื่อนที่ได้เองในบริเวณหุบเขาเดดวัลเลย์ รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยมีการทิ้งร่องรอยการเคลื่อนที่ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มสงสัยและพยายามหาคำตอบ จนกระทั่งทฤษฎีของราฟโรเลนได้พิสูจน์ว่าแผ่นน้ำแข็งที่ก่อตัวล้อมรอบหินในช่วงฤดูหนาวนั้นเมื่อมันเริ่มละลายประกอบเมื่อมันเริ่มละลายประกอบกับลมที่พัดรุนแรงไหลไปตามพื้นที่พร้อมกับทิ้งร่องรอยไว้ตามทาง อันดับสิบ เฮลิคอปเตอร์ของชาวอียิปต์โบราณ อักษรไฮเอโรกลิฟอาบิดอฟในวิหารของโอซิริสกลายเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก เนื่องจากลักษณะของอักษรบางตัวมีลักษณะคล้ายเครื่องบินเจ็ตเฮลิคอปเตอร์หรือแม้กระทั่งรถถัง ซึ่งมีทฤษฎีมากมาย ซึ่งมีทฤษฎีมากมายที่พยายามเชื่อมโยงไปถึงวิทยาการของชาวอียิปต์โบราณในสมัยนั้น แต่สุดท้ายนักวิทยาศาสตร์ได้สรุปว่าอักษรไฮโอโรกลิฟมีสภาพที่เสื่อมลงตามกาลเวลา จึงทำให้มันมีลักษณะที่ผิดเพี้ยนไป บวกกับสมองเราก็พยายามเชื่อมโยงภาพเหล่านั้นกับรูปร่างลักษณะที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน